สบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุคน มาพบกับช่องน้องแคนยามแรงๆป้าลุงเอ้ย มื้อนี้ก็ซื้อซีนป้าลุง สู่ลูกกินบ่มีแนวกิน เมื่อยแน่ป้าลุง ซื้อซีนมากินป้าลุงเอ้ย
ยังบ่ได้จ่ายเงินเขา
ซื้อซีนสู่ลูกกินป้าลุง อันนี้ก็คือผักป้าลุงเอ้ย
ไปอาบน้ำ ไป ไป
ผัก
ไปอาบน้ำ
โดนัท แพตตี้ แพตตี้เอ้ย เอา ไปนุ่งส่งก่อนลูก ไว้ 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 น้องนั้นสบายดีป้าลุงลูก นั่นเด้อ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
ยามออก ยามออก พอสิเฮ็ดกินสู่กินให้มีแต่ทุกอย่างป้าลุงเอ้ย ข่า หัวไคร้ หมากเล่นป้าลุง หลานสิขั่วสู่ลูกกิน ยามออก ยามออกลูก อย่าวนเพาะ น้องนั้นเอาเกลือแป้งนัวมาดูน้องนั้น เร็วๆ ยามออกน้องแพตตี้ไว้ อย่าเฮ็ดน้องแพตตี้
ถ้าจะไปเฮ็ดที่ดอด
เออ ที่หลอดบ่แล้วเจ้าจะเหงาลูก กำลังสารวนป้าลุงเลย หิวข้าว ค่ำ เออ มันเลิง <laughs> ส่งเลิง ไอ้ยามออกดูน้องนั้น เอาเกลือกับแป้งนัวมา พอสิเอาลงเลยไว้ไว้ อย่าเผาเฮ็ดน้องแพตตี้ เออ เออ หม้อก็ถ่านเบิดป้าลุงเอ้ย ดังไฟเอา เอาปรุงลงไว้ อย่าเฮ็ดน้องนั้น ใช้แจ่วได้ เสียบแจ่วมาตำเลยไม่รู้ มีอยู่บ่แจ่ว มีตะไคร้ มีหัวข่าป้าลุงเอ้ย มีหมากเล่นหลานชาย สบายดีป้าลุงแน่ น้องนั้น เออ โดนัท สบายดีป้าลุง บ่ซอยน้องนั้น บ่วนเพาะ บ่วนเพาะ ยับออกไว้ พอสิเฮ็ดให้กินอยู่ กำลังเอาซี้นลงปะลุงเอ้ย
แพท มึงเอาให้แพท
ซื้อซี้น 250
เอาให้ มึงเอาให้กู
แพตตี้ เจ้าอย่าเว้ากูแม่
เอา
มามินะลูก
เอ้ย
ยำออก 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 พ่อสิอันแกะถุงแป้งนัวนี่ อย่าวนพ่อยังวะ
อย่าแกะ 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 มันมีลูกแกะอยู่อะ
แกะนี่ใส่ถุงซื้อใหม่ มันบ่ทันได้แกะลูก เออ ผู้เอามาถุงนะ ถุงนี่เอาไปไว้นี่ นั่นนะ เอามาแป้งนัวนะ มาพี่ แพตตี้
พ่อก็ไปตีเด้อ
โดยลูก
ใส่เกลืออยู่พ่อ
ใส่แล้วเว้ย
เออ
ยำออก ยำออก
ใส่หยัง ใส่เกลือ
กำลังสารวนปะลุงเอ้ย อย่าเข้า เพิ่นอยากเข้าปะลุง เด็กๆ มึงสะพีนะ
อย่าให้ ที่ใด
มันใส่เพี้ยนะ เอามาดูน้องแพตตี้
เพี้ย
โดยลูก ผ่าถึกมือนะน้องนัน ดูนะ ใกล้สิสุกแล้วปะลุงเอ้ย
เอา โอ้ยลุงเอ้ย
ยับออกแพตตี้ หืม ยับออก ยับออก ยับออกลูก ไม่ใช่หมากพริกได้มีบ่
แมงมา แมงมาเอ้ย มาหาพ่อนะ แมงมา
สิเอาไปเฮ็ดหยัง พ่อเฮ็ดกินอยู่ลูก อย่า อย่า
กูเห็นพรในเฮือนกูน่ะ ซองสีชมพูเลย ซองสีฟ้า อีกจะ
นี่คือซี้นป้าลุงเอ้ย ตัวนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดแนวใดป้าลุง หลานขั่วสู่ลูกกิน น้องแนน มาเบิ่งหมากพริกให้พ่อแน่ น้องแนนเอ้ย เออ บ่ โตตำนะมีบ่ ตัวในกระปุกนะเบิ่งเนาะ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่เด้อป้าลุง
ตอนนี้กำลังกินข้าวสโลนวุ่นวายไปเลย
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง กินข้าวแลงนำหลานเด้อป้าลุง
พัตตี้ ไปสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงแน่ คลิปนี้น้องแคนก็สิได้ลานี่เด้อป้าลุง ฝากเบิ่งฝากชมช่องน้องแคน
สบายดีป่ะลุง กินข้าวเด้อป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
แซ่บบ่น้องนั้น มันมีค่าแต่กล้องป่ะลุงเลย
หาก็ได้กิน
มันก็ได้กินซี้นแม่น้องแคน <laughs> ผักกะหลายป่ะลุงเอ้ย เดือน 4 อะ
ผักธรรมชาติ
นะ นั่นอะ มา อ่ะ โอเค
แซ่บบ่น้องแนน
เสียงกระสด ช่วยไปด้วยกันเนี่ย ตักมาให้ลูกนะ เอาข้าวให้ปากลูกนะ เอานะ เอาข้าวให้ลูก ข้าวให้ลูก
แซ่บบ่เพชรติ
เอาให้เอาให้ตอนนะ เอามา มา เอา เอา ลูกปากลูก บอกให้ตอนปากลูก
น่ารักเลย
นั่งดีๆ น้องโลนัส
นั่งจุดนี้ลูก ลูก
ไปบอกว่า กิน
แกงหน่อไม้เนาะ
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีได้
นี่จะสบายดีป่ะลุงเลย
ก่อนนอกไงข้างในอะ
มันก็แต่พวกกินบ่กินข้าว ฉันก็ได้กินโคเกิร์ต
คลิปนี้หลานก็สิได้ลาเลยเด้อป่ะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแคนเด้อ สบายดีป่ะลุง พ้อกันใหม่
สบายดีป่ะลุง
คลิปหน้า
บ๊ายบาย